อาตมาภาพชื่อเต็มๆก็คือพระครูธรรมธรอำนวยโชติปัญโย เจ้าวาดวัดโปรยฝนคลอง 11
ค่ะ อยากให้หลวงพ่อคุยเล่าให้ฟังว่าทำไมแบบใครที่เป็นสายมูแห่มาเจิมรถ เจิมน้ำเมตตา เจิมกระเป๋า เจิมเครื่องรางกับพระอาจารย์เยอะจังคะ
ก็มันลูกศิษย์ลูกหาเขามาเขาก็บอกต่อๆกัน
ค่ะ
ก็บอกต่อๆกันว่ามีเจิมหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรหรอกค่าคงค่าครูก็แล้วแต่ตามศรัทธาลูก
ค่ะ
ญาติโยมที่มาก็มีแต่ความทุกข์เท่านั้นแหละไม่ใช่ว่ามีความสุข ญาติโยมมาปรึกษาอะไรเราก็ให้แนวทางเข้าไปบอกแนวทาง
ค่ะ
เป็นฝันกำลังใจลูกเป็นฝันกำลังใจ
ตอนเริ่มต้นเลยค่ะ หลวงพ่อเริ่มจากอะไรคะ หลายคนแบบที่อยากให้หลวงพ่อมาเจิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เจิมแล้วกลับไปเขาก็ว่าได้ดีนะ
ค่ะ
เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรเขาก็ได้ดีปากต่อปากลูก
ค่ะ
เป็นความเชื่อ
อ๋อ
แต่ต้องศรัทธาด้วยลูกมีความเชื่อแต่ข้อสำคัญคือต้องศรัทธา
ส่วนใหญ่ญาติโยมที่มาหาหลวงพ่อเขาจะเจิมอะไรบ้างนะคะ
เจิมนะเมตตาเจิมกระเป๋าลงนะที่มือ เครื่องของทำมาหากินคกกระบากสากตีพริกตะข้อง ของทำมาหากินเอามาให้เจิมหมดแหละหลวงพ่อก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เจิมให้ทุกคน
ค่ะ
ไม่มีคิวใครมาก็อย่างที่โยมเห็นนั่นแหละเจิมให้หมด
แปลว่าเหมือนพอหลาย ๆ คนที่เขามีความทุกข์แล้วเขามาเจิมแล้วเขาก็ได้มีความสุขกลับไปถูกไหมคะ
มีความสุขด้วยแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ในการทำงาน
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ดีเขาก็พยายามมาเจิมบ่อย มันมาเจิมก็เหมือนกับเราชาร์จแบต พอแบตอ่อนหรืออะไรเขาก็มาเจิมอยู่เรื่อยๆเขาก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ
ค่ะ นอกจากถ้าญาติโยมที่มาวัดโปรยฝนเนี่ย หลาย ๆ คนที่เขาจะมาหาพระอาจารย์ในเรื่องเจิมแล้ว เขาก็จะมาขอพรไอ้ไข่เห็นบอกว่าไอ้ไข่ที่นี่
จ้ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ ให้หวยแม่นมากเหรอคะพระอาจารย์
ก็มันแล้วแต่บุคคล
ค่ะ
แต่เรื่องหน้าที่การงานค้าขายอะไรจะแน่นอน
ค่ะ
เรื่องหวยเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกโยม ฉันก็ไม่ได้แนะนำให้ญาติโยมที่ว่าจะไปซื้อหวยซื้ออะไรนะ
ค่ะ
มันยากเรื่องหวยน่ะ มันมีคนเฝ้ามีเจ้าของเขาเหมือนกับเราไปฝากธนาคาร
ค่ะพระอาจารย์
เหมือนกับเราไปฝากธนาคารพอเป็นชื่อเราบัญชีเราเราก็ไปกด
ค่ะ
เป็นของเราหวยก็เช่นเดียวกันยาก ส่วนมากจะมุ่งเน้นให้เรื่องทำมาหากินค้าขาย
ค่ะ พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วนะครับ
10บวชมา20 ปีแล้วแต่เป็นเจ้าวาด 8-9 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณนั้น
พระอาจารย์คะเห็นว่าในเรื่องของไอ้ไข่ รูปร่างจะไม่เหมือนกับวัดที่เราเคยเห็นนะคะ
ไม่เหมือนไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ของวัด
ค่ะ
จะไม่เลียนแบบใครจะไม่ซ้ำลิขสิทธิ์ใคร
หน้ายิ้มเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มีซุ้มรูปมณฑปอะไรนั่นน่ะซุ้มอ่ะ
อ๋อ
แต่เรื่องลักษณะการไหว้การบูชาก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ของที่เขาชอบส่วนมากเลยตะไคร่นี่ก็มีน้ำแดง
ค่ะ
ชุดทหารของเล่นเด็ก ข้อสำคัญคือประทัด
อ๋อ
ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าลูกทัดลูกทัดลูกทัด
ค่ะ
ก็คือประทัด
ส่วนใหญ่ญาติโยมจะมาขอเรื่องอะไรบ่อย
หน้าที่การงานค้าขายเรื่องประจุประจำเลื่อนตำแหน่งอะไรได้หมดขายที่ขายทางขายตึกขายรถขายบ้าน
ๆค่ะ
ส่วนมาก <coughs> ไอ้เรื่องหวยเนี่ยส่วนมากจะน้อย
ค่ะ
โชคของใครโชคของมัน
ค่ะ แต่ตอนนี้เห็นโซเชียลเขาก็แห่แชร์วัดโปรยฝนกับต้นตะเคียนตายยืนตายพลายอะไรใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
มันเป็นมันพระอาจารย์ได้มายังไงก่อนคะ
แรกเริ่มเดิมทีต้นตะเคียนเนี่ยมันก็มีออกดอกออกใบ
ค่ะ
ของคู่วัดอยู่มานานซึ่ง100 กว่าปีหลายชั่วคนแล้ว
อ๋อ
หลายชั่วคนแล้ว
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมถึงยืนตายพาย
ค่ะ
ไม่มีใครไปทำอะไรหรอกส่วนมากเขาจะยืนตายของเขาเอง
อ๋อ
เพราะว่ากิ่งก้านสาขาของแม่ตะเคียนเนี่ยจะไปพาดบนโบสถ์หลังเก่า
ค่ะ
ท่านก็เลยหยุดตายพายเอง
อ๋อ
ฝนลมมาพายุมากิ่งก็ไม่เคยร่วง
อ๋อ
ถึงร่วงก็ไม่ให้ใครเห็น ร่วงตอนกลางคืน
อืม
ไม่มีไปโดนหัวใครไม่โดนรถใครเนี่ยมันก็น่าอัศจรรย์นะ
แล้วตอนยืนตายพายนี้นานหรือยังครับพระอาจารย์
ก็ประมาณได้สัก 4-5 ปีแล้วเมื่อก่อนก็มีใบมีออกช่อมีอะไรธรรมดา 4-5 ปีแล้ว
มันเคยมีนิมิตอะไรให้พระอาจารย์ได้รู้ล่วงหน้าในเหตุการณ์ต้นตะเคียนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็คนเขาก็ไปไหว้กันนั่นแหละมันคือของคู่วัดเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับท่านท่านก็อยู่ของท่าน
ค่ะ
อีกแถบหนึ่ง แต่เมื่อก่อนนี้ก็ดังมากเลยคนมาแห่มาขอหวยกัน
อ๋อ
สมัยก่อนที่ยังมีดอกมีใบ
อ๋อ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
คนเขามาบนเรื่องอะไรทุกอย่างแหละ เอาชุดมาแก้บนบ้างอะไรบ้างนางรำบ้างอะไรบ้างที่แม่ตะเคียนเขาชอบ
ค่ะ
ส่วนมากจะชอบชุดไทย
ค่ะ
แล้วก็ลิเกก่อนจะเล่นต้องไปรำถวายแม่ก่อน
อ๋อ
ไปรำถวายแม่ก่อน
ก็แปลว่ามีญาติโยมที่เหมือนเขามาขอต้นตะเคียนแล้วเขาสำเร็จเขาก็เลยเหมือนมาแก้บนแล้วก็ทำให้วัดโด่งดังขึ้นด้วย
ใช่ ใช่มันของคู่กันกับวัด
ค่ะ
นั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นว่าที่นี่นอกจากทั้งไอ้ไข่ทั้งต้นตะเคียนที่ยืนตายพายยังมีเกี่ยวกับเครื่องรางอะไรด้วยเหรอครับพระอาจารย์
ก็มีหลวงพ่อในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์หลังเก่า
อ๋อ
ญาติโยมชอบไปขอพรกัน
ค่ะ
ไปขอแล้วสำเร็จ
อ๋อ
ก็มาร่วมช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์บ้างสร้างอะไรบ้างอย่างที่โยมเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าญาติโยมมาด้วยความศรัทธาก็เห็นว่าพระอาจารย์เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
ก็มาปรึกษาหารือ ส่วนมากจะมีความทุกข์หลวงพ่อเอ้ยของขายไม่ได้หลวงพ่อเอ้ยหน้าที่การงานมันแย่อะไรประมาณนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจลูกศิษย์
ค่ะ
เขากลับไปเขามีกำลังใจเขากลับไปสู้ต่อได้
ค่ะ
เขาได้ดีเขาก็ไม่ลืมวัดญาติโยมอยู่ดีมีสุขก็ไม่ลืมวัด
ค่ะ
เพราะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ เป็นที่พึ่งของญาติโยม แล้วหลวงพ่อก็ได้ทำโครงการด้วยนะ
ค่ะโครงการอะไรนะคะหลวงพ่อ
มอบทานมอบธรรมลูก มอบทานมอบธรรม มอบธรรมมอบธรรมในที่นี้ก็คือ ญาติโยมเอาข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาถวายหลวงพ่อ
ค่ะ
หลวงพ่อก็ได้จัดสรรไว้จัดสรรเพื่อจะไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ
ในเขตบุญของวัดโปรยฝนเพราะมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรยากจนหลวงพ่อก็จะจัดของไป
อ่า
จัดไปอาหารข้าวสารแห้งพร้อมปัจจัย
ค่ะ
ไปหาญาติโยมที่บ้าน
อืม
เนี่ยแหละเขาเรียกมอบทานด้วยแล้วก็มอบธรรมให้ธรรมะแก่โยม จะได้มีกำลังใจคนป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หลวงพ่อก็ทำโครงการนี้ทำมานานแล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อ
ค่ะ
ทำมานานแล้วหลวงพ่อไปหาญาติโยมเองเลย
แล้วส่วนใหญ่เวลาหลวงพ่อไปเจอญาติโยมที่เขาป่วยแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลวงพ่อเขาดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็มีกำลังใจว่าพระอาจารย์ไปหาไปเยี่ยมที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีแรงต่อสู้
อ๋อ
มีแรงต่อสู้ให้กำลังใจญาติโยม
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงด้วยเด็กกำพร้าเด็กอะไรเนี่ยหลวงพ่อก็เอาไปบ้านเด็กอ่อนรังสิตบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบญาติโยมที่มาหาหลวงพ่อที่วัดก็จะได้ทราบถึงโครงการหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นข้าวสารบ้างอาหารแห้งบ้างสังฆทานอะไรที่ญาติโยมฉันก็บริจาคไป
ค่ะ
เอาไปบริจาคที่ต่างจังหวัด ลูกศิษย์ลูกหาก็มาขนไปเอาไปที่วัดที่เขาขาดแคลน
ค่ะ
ไม่ได้เก็บสะสมทำบุญตลอด
อ๋อ สุดท้ายอยากให้หลวงพ่อฝากอะไรถึงญาติโยมที่หลายๆคนอยากมาเจิมกับหลวงพ่อหรือว่าอยากมาสานต่อในเขาเรียกอะไรนะโปรเจกต์ของหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะลูกศิษย์ลูกหาที่ยังศรัทธาวัดโปรยฝน เชื้อเชิญเจริญพรมาเลยนะ มาได้ทุกวันและเวลา หลวงพ่อก็ได้นั่งรับญาติโยมบนโต๊ะเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้พักฉันเพลฉันอะไรหรอกเพราะญาติโยมมาไกล มาไกลกันก็บางอาจจะเย็นบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็ทำให้ ไม่มีคิว มาเจิมให้หมด ไม่มีค่าครู ตามศรัทธาตู้ก็วางไว้ให้ญาติโยมแล้วแต่ญาติโยมจะหยอดเอาเลือกทำบุญเอา ประมาณนั้นแหละลูก
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะขออนุญาตถ่ายภาพกับพระอาจารย์หน่อย